กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ Black game eclipse TV นะฮะวันนี้ก็จะมา สอนวิธี เอาลูก อธิบายไม่เป็น นี่นะ อธิบายนะฮะว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ นี่ วิธีทำให้มันเป็นรูปอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ ที่ทำให้ผมมีรูป ใน channel ได้นะฮะก็ไป ตรงนี้แหละ เข้า Google บวกนะฮะ ผมชอบเรียก Google บวกช่างแม่ง นี่นะฮะโอ้เชี่ย ไรแหว ไป อะไรนะกันหนาว ไปฮะ แล้วก็ แก้ไขรูปโปรไฟล์นะฮะ เสร็จแล้ว เลือกกดไปที่เลือกรูปนะฮะ รูปภาพของคุณนะฮะ เลือกเลยฮะจะเอารูปไหนรูปไหนฮะ ใครอยากได้รูปนั้นก็ใส่ไปเลยนะฮะใครอยากได้รูปนี้ก็ใส่ไปเลย นี่ เป็นรูป channel แป๊บ เนี่ยอยากได้ถือปืนเนี่ย แต่มันดูไม่ครบอ่ะพอได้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  แน่ ฮันนอ มาไปละ นี่โดเรมอน โดเรมอนจนกายข้างเอ้ยใจกายล่างคน ไก่ข้าง โหนี่มึนไปใหญ่ละไปละ ไป อะไรกันนะกันหนาวะ ไปละ อุณหภูมิสูงมากพี่มึงดิ โอ้ย นี่ผมจะพาไปดูไอ้เด็กเกรียนทีวีนะฮะ เด็กเกรียนทีวี โอ้ นี่เพื่อนผม ไงมา no แม่งก็ส่งรูปเหี้ยอะไรมานักหนาเนี่ยไอ้สัส ไปละ ไปดูดีกว่า <coughs> ก็ คราวหน้าจะลงคลิปใหม่ๆมาแล้วกันนะฮะ ก็จะหายหัวหายตาไปนาน หายหัวใจไปนาน ก็กลับมารับใช้ประชาชนให้กับประชาชนหัวใจเบิกบานกันแล้วนะฮะ ก็ ใช้ข้อเอ้ย ใครชอบกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โชโช